วันนี้เสนอตอนตลาดนัดหมู่บ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาพบกับคำนางในช่องคำนาง Story นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ฝนตกนะคะ วันตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้านะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูตลาดนะคะ เป็นตลาดหมู่บ้านนะคะ เป็นตลาดหมู่บ้านนะคะ ทุกคน ไปกันค่ะ
ตามผมมาได้เลยนะครับ
เราไปดูตลาดกันนะคะ รถเด้อรถ รถ
รู้แล้วว่าบอกผมอยู่ได้
เราก็จะไปดูตลาดกันนะคะ ว่าเขาเก็บกลับหมดหรือยัง
มาครับมาครับตามผมมา
พนักงานค่ะ พนักงานเดินตามหน้านะ เดินนำหน้า คู่หูคู่หูคู่หู หยุด บิ๊ก กลับมาเดี๋ยวนี้
ผมแค่วิ่งไปดูเฉยๆครับ
ไก่กับไก่มันตีกันหมาไม่เกี่ยว เฮ้
ไม่ให้ก้นหมา
มาซื้อไข่ ไข่ไหมครับไข่
เอารุ่นไหนจ๊ะ
เอาถุงหนึ่ง40มันมาจ้ะ อ๋อ สองซาว ขอบคุณค่ะ โอ้ยข้าวกี โอ้ข้าวปุ่นกี
มารอบสองแล้วก็จะไม่ได้กินนี่เนาะ
ไม่ได้กินดอก
ยืนเฝ้าเอายาย
มาทุกเครือก็ไม่ได้กินทุกเครือ
เออ
ชิวหลาย
มันนั่นไฟอันนั้น
มันปิ้งไฟแห้งมาได้
ไฟบอกกล้า
ปิ้งไฟแห้งมาได้
ไฟแห้งบ่ได้ละมันกองไว้เลย
มันตั้งยำกูด เอา นึกว่าขายใคร
ของเขาของเขา ไข่เขาไข่เขา
อันนี้ขายพะโล้นะคะ ขาหมูค่ะ กินบ่คะ ไข่ค่ะ มาน้ำก้นดอก มึงดู ไม่ได้กินดอก เอ้า น้ำนี่ยัง
เลยดูเขาไปหมดแล้ว
มาจ้าหาก็เห็นผมแล้ว ไปเลย
ลงตะแมน
เบิ่ง กินแต่บักสองเศร้า อีแม่หนึ่งป่า บ่มีเบิดแล้ว ถ้ากินปิ้งหมูหั่น
เลยเขาเอาไปหมดแล้ว
บ่ให้มันกินดอกพูน เป็นหยังรู้บ่
มันคาบเข้าไปน้ำในบ้านบ่
คาบแต่เหตุที่ว่าบ่อยากให้กินเพราะหยัง มันไม่กินข้าว
มันก็ไปรับแขวรับฟันมันเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วมันบ่กินข้าวมันอืดท้องมันแล้วหั่นน่ะ บ่กินประมาณสองคาบผู้ใด แบบว่าชนิดที่ว่าบ่สนใจเขาหั่นนะ เพราะว่ากระดูกมันย่อยยากใช่ปะ มันก็ต้องแบบว่า <laughs>
มันก็กินได้เด้อมันแค่แทะแทะแต่ข้างนอกนี่
ฮือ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  อันยาวๆเหลือแค่นี้เด้อ
แหน
มันบ่แม่นบ่กินเด้อมันกินอยู่นะคะอันนี้ตลาดนะคะ ตลาดหมู่บ้านจ้า คนหลายบ่มื้อนี้น่ะ
ลายตะเวน เขาจะไปกรีดยางนะคะว่านะ มื้อเช้านี้บ่ได้เนาะมื้อแรงมันจะไป
ยามมีเนี่ย มานี่หนูนี่จ้า มันต้องตัวใหญ่ดอกแต่ว่าเจ้าของมันเขาว่าบ่ใหญ่แต่คนอื่นเห็นก็ว่าใหญ่
โอ้ยใหญ่เป็นตายาก
เป็นตาย้านเฮ้ยเพิ่นย้านหั่นเพิ่นย้าน
มันไม่มีมันหมดแล้ว
ใครสันนี่เนาะ ก็จะลงทุนละไปกลับบ้าน ไปนี่ไปกินไข่ปะ มันบ่มีหยังให้กินกับผัดข้าวใส่ไข่มันกิน ถ้ามันบ่มีหยังกินมันหิวมันกินจ้ะคันว่ามันบ่หิวบ่กิน
อะไรอ่ะผมจะมากินกระดูกหมดแล้วเหรอ ว้าอดเลยงานนี้
มากเลยเธอ บ่มีไปมือเฮือน ไปไป <laughs>